<coughs> มื้อนี้เป็นมือ มือเอายางเขาล้านนะท่านผู้ชมเด้อนะครับเอายางเขาล้านมื้อนี้ อ่ารวมเป็นมือขายยางมืออื่นเป็นมือขาย มือนี้เป็นมือเก็บยางอืม นี่ก็เก็บมาหลายสอบแล้วหลายแถวแล้วแต่ว่ายางกัดมันเป็นพอได้อยู่ นะครับมาสิพาไปเบิ่งทั้งบุญ อืม โอกเอ๋ยหัวอกลูกยางอย่างเรา ชีวิตมีแต่เศร้า เป็นบ่าวคนเข้ามองผ่าน <laughs> สิ่งเก่าๆเอาพี่น้องครับเบิ่งยางครับเบิ่งยางครับต้น แต่ละต้นนะครับ อันนี้ต้นนี้ได้หาถ้วย หาถ้วยไง นะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าต้นบ่ออกมันก็ต้นละสองถ้วยก็มี อ่าต้นละถ้วยก็มีสามถ้วยก็มีสี่ถ้วยก็มี อันนี้ต้นมันออกให้เบิ่งครับพี่น้องครับกับพ่อสิได้คาปลาทูคากะปิอยู่ <laughs> พอดีตาเขาย้ายเพิ่นมาเก็บซอย <laughs> เอออันนี้ อันนี้ต้นนี้ หา เออต้นนั้นต้นต้นก็หาหาแต่ว่าต้นนี้บ่ถ้วยนี้บ่เต็มมาเลยนี่ถ้วยชุดไทยนี่ ถ้วยนั่นต้นนั้นสี่ สี่ถ้วย นะครับ ขายกิโลกำลังประมูลราคากิโลอยู่ กิโลละประมาณ ยี่สิบเก้าบาทกว่าตอนนี้แต่ว่าบ่แน่อาจจะถึงสามสิบบาทอยู่บ่ถึงกันยังหน่อยแต่ว่ายี่สิบยี่สิบเก้าบาทกว่าได้แน่นอน นะครับตอนนี้ ยางทั้งเบิดร่วมสองสามล้านอยู่นำกันร้อยร้อยกว่าตัน อ่าสำหรับอ่าสำหรับมื้อนี้นะ อ่ามื้ออื่นก็กำลังเหมากำลังประมูลกันอยู่ นะครับกับ ก็เฮ็ดเหรียญอยู่เห็นเจ้าหนึ่งลุงที่ว่าน่ะไปซื้อหมาก ยังก็ <laughs> ซื้อแก้วมังกรพุ่นน่ะอยู่เขาคอ
แก้วมังกร
อยู่เพชรบูรณ์พุ่นน่ะ เอา
ภูเรือ
เอ๊ะ
ภูเรือ
ผู้เรือวะโอ้ผู้เรือหลายเด้อเนาะ ผู้เรือเส้นทางออกจากเมืองเลยไปด้านซ้าย หลาย เกี่ยวมังกรเขาหลายหลายอยู่นะครับ เอาอันนี้ก็หลังจากดีก็สิให้เขาไปตัดปาล์มให้ ปาล์มยังม้อนแล้วอยู่ แก้สามหมื่น <laughs> เออเอา
เก็บดูเก็บดูเก็บยังไง
ฮะ ใช่ล่ะมีดข่อยเด้ อันนี้ นี่มันก็ไม่ยากเลยหรอกครับ อ่ะ นี่ ถ้วยหนึ่ง นี่ไข่มันขังน้ำมันมันมันเก็บบ่ยากครับ นี่ แต่ว่าอันไหนบ่ได้ขังน้ำมันก็เก็บยากจังน้อยอยู่ ถ้วยละกิโลกูสรุปแล้ว สรุปแล้วถ้วยใหญ่เนี่ยมันละกิโลคนละกิโลกว่า นี่ เหนียวตัวครับเหนียวเหนียว นี่ แต่อันนี้เนี่ยโลแน่นอน เนี่ย โลโลโลแน่นอนมันหนัก อุ้ย โอ้ย เขาเอิ้นว่าขายขี้ยางครับ เล่นขี้ก็มีเงินเหรอ เออ เล่นขี้ก็มีเงิน <laughs> นี่อ่ะ เจ้ามือแรงคันมีจังหวะก็สิมี มากรีดอะไรอยู่ นี่ได้หกมีดครับหกได้คิดหกเทียนะหกขึ้นนะ แต่บ่บ่ได้กรีดเลี้ยงกันสุขึ้นเด้บามือมา หาลังมือกับฝนตก หาลังมือกับเมื่อย เบิดเนี่ยครับ มันก็มันก็บ่ยากเลยแหละครับ คือว่า ผู้ใดว่ากรีดยางยากเนี่ยมัน มันก็บ่ถึงกับยากเพราะว่ามันเป็นงานของของเจ้าของเองเพราะมัน บ่มีผู้ใดมาบังคับนะท่านผู้ชมครับเฮาเมียเฮาก็เศร้า เฮามันเฮาจังได๋เฮาก็มาเฮ็ดนะเป็นงานอิสระ นะครับ เล่นขี่ก็มีเงินครับ ขี่ยางเด้ขี่ยางเด้บ่แม่นขี่แนวอื่นเด้ เออ อันนี้บ่เตรียมถ้วยแล้วครับนี่ถ้วยที่ห้า มันบ่แม่นไอ้ผมบ่พูดนะครับ ผมมันออกอย่าไปต้นทั้งหมดอีก นี่ ถ้วยนี่ด้วย <laughs> กิโลกว่าแน่นอนเลยนี่ กิโลกว่าแน่นอนผู้ชมครับ ปุ่น เออ อาจารย์ครับน้ำหนักดีครับเพราะว่า คน คนใดคือคนกายคนใด ยังก็
กดฟอร์มิก
คนน้ำกรด คนโฟมิกคนใดมันก็เลยแกนครับได้น้ำหนักดี ผู้ใดเป็นผู้คนดีนี่แหละผู้คน
เป็นทั้งผู้คนผู้กรีด
เนื้อยางเนี่ยทั้งผู้คนทั้งผู้ขีดนั่นแหละครับเนี่ยที่ของสีเห็นแต่มีจังหวะ บ่มีก็เฮ็ดซอยกันไปครับ เนี่ยมันบ่มันกรีดมันบ่มันยากเกินไปเด้ครับ
สามถ้วย สามต้น
ครับ ฮะ
สามต้นได้เกือบสองถัง
เกือบสองถัง <laughs> นี่สามคน โปรดติดตามช่องใหญ่หน้ายาน Channel โปรดติดตามช่องใหญ่หน้ายาน Channel กดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับขอบคุณครับ